สวัสดีชาว Maple Story และเพื่อนรักนักฟาร์มทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น วันเสาร์ที่ 21 เดือน 6 เนาะ <coughs> มาดู raffle ที่ผมได้ช่วง พักนี้นะครับ เอาเริ่มจากวันนี้ก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:41 นาทีเนาะ ก่อนที่จะ รีวันใหม่นะครับ มาดูก่อนว่าเมื่อคืนผม ฟาร์ม อะไรไปบ้างเนาะ ก็มี อันนี้ก็คือตัวหลักเลยเนาะ มาดูที่ตัวหลักก่อนเลย เมื่อวานก็ได้เงิน 236K เนาะจากพิงปีน แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่อัปเดตเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ ก็มีเนี่ยหลักๆก็เงิน 200,000 นี่ เปอร์เซ็นต์ น้อยลงเรื่อยๆนะ วันบอลเหลือ 45% แล้วเนาะ คนที่เข้าใหม่ก็ นั่นแหละ ความเสี่ยงก็ ความเขาเรียกนะ โอกาสก็น้อยลงแล้วนะ นี่ โอ้โห ผมจะได้เปล่าไม่รู้เนี่ย ตั้งแต่ทำของมาเนี่ย ของออกทีๆเลย ช่วงนี้ 44% โอ้โหเงินบาน เงินเยอะนะ มาลุ้นกันหลัง 7 โมงจะได้ไม่ได้นะ โอ้อันนี้ นี่ อันนี้นี่ไฮไลท์เลยครับ ซิกนัทอีซี่ ตั้งแต่ทำของมานี่คือออกดีที่สุดแล้ว แต่ต้องมารอดูว่า จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ก่อนจะพฤหัสหน้า นี่คือก้อนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคย drop มาละ แต่วันนี้นี่ แต่ของวันนี้ big drop ที่ดีที่สุด นี่เลย 44% อันนี้ จากเงินก้อนนี้นะ 53% ขอให้ได้ ขอให้โดน โอเค แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันได้แล้วก็รออีก 3 วันเนาะ สำหรับชุดนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูย้อนหลังหน่อย ว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ทำของให้กับ ตัวหลักมา นี่ 400,000 นี่ โอ้นี่ได้เยอะอยู่ อันนี้อีกวันหนึ่งนะ รออีกวันหนึ่ง ก็คือพรุ่งนี้ ก็ได้เคลมแล้ว สิ่งที่เห็นเนี่ย อันนี้นี่เลยไฮไลท์ รอเคลม อันนี้ 70% อันนี้อ๋อนี่ไอ้คือได้แล้วเนาะ กระสุนกับ หมวกนะ พรุ่งนี้ อันนี้พรุ่งนี้ ของวันนี้น่าจะเป็นอันนี้ สร้อย นี่รออีก15 นาทีนี่ หลัง7 โมงนะก็จะได้เคลมแล้วนะ ช่วงนี้ได้ของบ่อยมากผม เดี๋ยวย้อนหลังไปนิดนึงที่เคลมไปแล้วเนาะ19 วัน เอา ได้ดูแค่นี้เหรอ มีไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ไอ้ที่เคลมไปแล้วเหมือนจะไม่มีประวัติหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกผมจะได้ ถุงมือไอ้วอนเลออน เท้าเนโคร โอ้ได้เยอะได้ของเยอะมาก แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ก็คือได้เกือบ ทุกวันเลยอะ ก่อนหน้าเนี้ย ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอหลัง7 โมงแล้วเดี๋ยวไปดูพวกตัวรองด้วยนะมันจะมีพวก เงิน อย่างเดียวล้วนๆอันนี้คือให้มาดู ผลประกอบการตัวหลักเฉยๆที่ฟาร์มเมื่อคืนก็คือได้เยอะเนาะ หลักๆก็คือ ในส่วนของ เงินตรงนี้กับของ อันเนี้ย แค่นี้เลยไฮไลท์ที่ หวังว่ามันจะไม่ หายไปนะครับ ถ้าไม่หายคือได้เยอะเลย <coughs> โอเคแล้วเดี๋ยวผมสกิปไป หลัง7 โมงเลยแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:04 นาทีเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ไอ้ที่ได้ไปเมื่อวานเนี่ย <laughs> จะได้หรือเปล่านะ มันค่อนข้างลุ้นนะครับตรงที่ว่ามัน 50-50 เลยโอกาส ก็คือ ของวอนนะครับกับ เงิน 400,000 เนาะ ไป โอเค ตอนนี้ของไปประมวลผลอยู่เรียบร้อยนะ เฮ้ย จะได้ไหม แป๊บ โอเค วอนบอลโผล่มาแล้วหนึ่ง ปิงบีนไปแล้ว 200,000 เยอะ ไม่กล้าเลื่อนเข้าไปเลยว่ะ คือ
What the hell are you? No! No! No!
เสื้อลอยไปแล้ว แต่เงินได้แล้วโอเค ก็ยังดีวะ เสื้อลอยไปแล้ว อดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรทุกคน ยังดีนะ เรายังได้เงิน 500,000 กว่านะ โอเค สาคุม ประมาณ ทั้งหมดก็ประมาณ 600,000 แหละ โอเค สำหรับวัน อีก3วันนะ ก็คือ ได้อีกทีก็จะเป็นวันจันทร์เลย วันนี้ก็ เราก็จะเคลมสร้อยไปขาย ปิ้ง กระสุนกับ ซิกนัทก็พรุ่งนี้เนาะ นี่ราคาตอนนี้ก็ 3M กว่าๆเลยนะ กระสุน โอเค เมื่อกี้ได้มาทั้งหมด เท่าไหร่วะ 500,000 เมื่อวานไม่ได้ฟาร์มเลยผม ไม่ได้ฟาร์มมอนเลย ก็จะไปลุ้นเงินบอสล้วนๆนะ เมื่อกี้รวมๆประมาณ 500,000 แล้วก็สร้อย ทีนี้ก็ เหมือนเป็นโบนัสเนาะ สำหรับการทำของ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวรองกัน โอเค แต่มาดูส่วนที่ได้เมื่อวานก่อนเนาะ ก็ไม่มีอะไรเลย โอ้ นี่ โอเค รอดมา 1 2 3 โอ้โห เอาว่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ อ๋อ นี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> รอดมาเท่าไหร่ 1 2 โอเค 2กองนะ ถือว่าไม่แย่นะครับ สำหรับของเมื่อคืน 200,000 กว่าๆก็ถือว่าดีละ เดี๋ยวมาดูที่เคมวันนี้กัน แสนกว่า 150,000 160,000 รับไป 200,000 เป๊ะเลย ไป ตัวที่2 ตัวที่3 อันนี้ก็คือเป็นบิชอปเนาะ เดี๋ยวมีส่วนสำคัญจะเล่าให้ฟังก็คือ ดูของเมื่อวานก่อน <coughs> เมื่อวาน โอเค ได้เยอะนะ ได้เยอะเลยนะครับ นี่ 1 2 โอเค ไม่เยอะหรอก <laughs> แต่ก็ 200,000 บวกนะ ก็คือถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วนสำคัญเลยเนี่ยคือ ตัว Bishop เวล 160 เนี่ย มันมีท่าที่เป็นแบบตายเกิดแล้วก็เป็น iframe เยอะนะ ผมก็เลยเอาทดลองเอาไปลงไออาคาเรียมเนี่ย เนี่ยอาคาเรียม easy ตัวเนี้ย คือสรุปว่าลงได้นะ ไหวนะ สำหรับบิชอปนะครับ อันนี้ข้อมูลใหม่ บางคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แล้วผมอาจจะเพิ่งรู้ก็ได้ <laughs> มันคือว่าเราไม่ต้องทำของเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะไปลุ้นพวกสร้อย ก็เป็น drop ให้เราเพิ่มโอกาส drop เงินประมาณ 200,000 เนาะ เพิ่มขึ้นแล้วก็สร้อยของบอสอันสีฟ้าจำชื่อไม่ได้ ที่เหมือนกับสร้อยโดนะ ล่าสุดก็คือบิชอปมันไหวเนาะผม test ลงมาแล้ว มีท่าอมตะแล้วก็ท่าแบบ ทำให้มันตายเกิดแล้วแทบไม่ต้องแบบว่า ตึงกับไอ้ mechanic ที่มันบังคับตาย แต่เมื่อวานผมลงผ่านไปแล้วมัน raffle มัน fail ก็เซ็งๆหน่อย เนี่ย มันจะมีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นไอ้สร้อยเนี่ยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะ วันก่อนก็ drop แต่ว่าไม่ได้นะเปอร์เซ็นต์ตั้งแค่ 11% ตามนี้แต่อาชีพอื่นผมไม่รู้ว่ามันไหวหรือเปล่า คือถ้ามันมี iframe มันก็ไหวหมดนะ แบบว่าเอาไว้หลบไอ้ท่ากระจกอะอาชีพไหนที่หลบกระจกได้ก็ไหวหมดอย่าง marksman เงี้ย marksman ก็น่าจะไหว ของไม่ต้องมี แต่เวลสัก160บวกๆน่าจะไหว mage น้ำแข็งก็อาจจะไหวเพราะมี iframe แต่ไม่รู้ว่าจะรับ damage skill บอสได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง พระมันถึกนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะมี พื้นฐานจาก buff อะไรอย่างเงี้ยเยอะ ก็เลยลงสบายๆนะ <coughs> โอเคเข้าเรื่องมาที่ raffle นี่ โอ้โห ตัวนี้ไม่น้อยครับ ไป เท่าไหร่วะรวมๆโอ้โห500,000 แม่เจ้า โหถ้าได้อย่างนี้3-4ตัวทุกวันนี่ ยิ้มเลยนะ อ่ะตัวสุดท้าย ที่จริงอะผมมีตัวรอง4ตัวนะไว้วนบอสแต่ว่า มันเวล140แล้วมันใช้เวลาวน บอสนานเกินนะประมาณชั่วโมงกว่าผมก็เลยแบบ ขี้เกียจ ก็ไม่ได้ลงมัน ปล่อยไว้งั้นแหละ มาดูของเมื่อวาน ว้าวเยอะเลยนะ โอ้1 2 3 4โอ้ อันนี้หวานเลย โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็เงินล้วนๆเรามาดูไอ้ที่เคมได้ดีกว่า ไอ้ที่เคมไม่ได้ก็ น้อยนะก็มีแค่นี้ <laughs> มัน3วันที่แล้วนะอันนี้ โอเคก็รวมๆก็ประมาณนี้แหละ100,000 ตอนนี้ก็มีประมาณ 800,000 แล้ว มีประมาณ 800,000 แล้วรวมตัวหลักจะเป็นเท่าไหร่ ปึ๊บ 1,400,000 ของเก่ามันเท่าไหร่วะ ของเก่ามัน ที่ดูล่าสุดมัน60ใช่ป่ะ 60K ป่ะ 65K มันก็ประมาณ1,300,000นะ ตีกลมๆก็ประมาณ1,300,000ที่ได้ จาก ของวันนี้นะรวมกัน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็มีสร้อยฮอน ไอ้สร้อยวอนเลออน เดี๋ยวไปดูราคาในตลาด แต่เอาแค่เงินวันนี้ก็ประมาณ1,300,000เนาะก็คือ ถือว่าไม่ต่ำกว่า M นะ ไม่ต่ำกว่าล้าน เกณฑ์มันก็ส่วนใหญ่ก็ล้านอัพ ที่ได้มากสุดก็คือ2 ล้านเนาะ แล้วก็จะมี ข่าวดีนะครับ ที่เรารอฟังกันมานานก็คืออัปเดตใหญ่จะเป็น ของเดือนหน้านะครับ เดือน7ก็จะมี ไฮไลท์สำคัญเลยก็จะเป็น ตัวละครใหม่ ไม่รู้อาชีพอะไรนะ ไม่รู้จะมาแบบว่าซิกนัท5อาชีพ หรือจะมาเป็น1อาชีพก็คืออาจจะเป็น ดูอัลเบดหรืออาจจะเป็นอารันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็อันส่วนที่2ก็จะเป็น ระบบรีเจียน อันนี้ สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือเรื่องของ ราคา ตัวละครเนี่ยสูงขึ้นแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะพวกตัวละครที่มันจะอยู่ใน ช่วงเลเวลประมาณ 140 ถึง 200 ช่วงเนี้ยจะแพงมาก เพราะว่า ระบบ Legion เนี่ยมันจะมี rank ของตัวละคร นะครับ มันจะแบ่งตามเลเวลประมาณ ถ้าจำไม่ผิดมันก็จะช่วง 170 120 140 แล้วก็ 200 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมี rank ตัวละครของมัน ซึ่งไอ้ rank ตั้งแต่ช่วง 140 ถึง 200 เนี่ย มันจะให้ค่า status นะครับ ทั้ง ID ค่อนข้างเยอะนะ แต่ขึ้นอยู่ว่า ไอ้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ย มันจะให้ค่า status เป็นค่า status อะไรบ้าง ถ้าอย่างเช่น marksman เนี่ย มันจะให้เป็นค่า critical นะ ถ้า rank S ถึง rank SS เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันจะให้คี4-5 เปอร์นะ ส่วนถ้าเป็นโบมาร์เนี่ย มันจะให้เป็น DEX ก็คือไอ้ตัวเนี้ยสำคัญมาก ถ้าผมซื้อ โบมาร์เวล200มาอย่างเงี้ยผมก็จะได้ DEX pure ๆเลยประมาณ80คือเยอะนะ เออ แล้วแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะมี status เฉพาะของมัน เนาะ เนี่ยแหละมันจะทำให้ตัวละครแพง แน่ๆครับ แต่ทีเนี้ย มันมีผลอะไรเยอะไหมในเรื่องของ มันจะมีการ up rank ของตัวละครนะก็คือเอาเลเวลรวมทั้ง ID มา up rank ของตัว Legion เนี่ย แต่ประเด็นก็คือ character มันยังไม่เยอะอะ ผมว่า ไอตัวส่วนที่มันเป็น rank เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ค่อยมีผลมาก แต่ไอตัวที่เป็น rank ไอตัวที่อันนี้พูดถึง rank ของเลเวลรวมเนาะ แต่ว่าไอตัว rank status เฉพาะเนี่ยอันเนี้ยสำคัญ เดี๋ยวเราคุณลองไป search ในสามารถไป search ใน Google ได้นะว่า พิมพ์ว่า Legion Guide แล้วกันมันก็จะมี อธิบายเกี่ยวกับ Legion เนาะ ก็ลองไป search หาดูกัน แต่สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วนั่น ก็ตามนั้นนะครับ ตัวละครน่าจะแพงนะคิดว่า แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยตัวที่ผมอยากให้เข้าเลยนะ คงจะเป็นอารันเพราะว่าอารันเนี่ยลิงก์มันเป็นเกี่ยวกับ EXP เนาะ ไอตัวเนี้ย ดีมากเลยก็คือ มันจะมี combo ที่เราเลี้ยงเวลาเราฟาร์มมอนอะ เวลาเราตี combo ครบ50 combo เนี่ยมันจะมีลูกแก้ว drop เป็น EXP ออกมา มันจะคูณถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะคูณประมาณ 600% ก็คือคูณ6เท่าเลย มันจะช่วยเราเวลตัวใหม่ได้เร็วขึ้นเยอะมากๆมันจะทำให้ตัวละครใหม่หน้าเวลขึ้นเยอะถ้าเป็นอารันเข้ามาเนาะ การเวลเองเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละก็ประมาณนี้ ก็มีรีวิวของที่ผมได้นะ คุ้มค่ามาก ก็มีอดไปก็ไม่เป็นไร ได้เงินมาก็ยังดี โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้กับวิดีโอและก็ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ